มาค่ะพี่น้อง ยำกุ้งสด กุ้งสุกแบบทูโทนนะคะ แล้วก็มีเล็บมือนาง กินยำเล็บมือนางนะคะ มีกุ้งค่ะ แล้วก็ดิบนะจ๊ะ นี่ค่ะ มาค่ะ โอ๊ย ผักคือห่อน้อยแท้ โอ้ หวานมาก ฟินมาก
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีผู้ที่กำลังรับชมช่องของตุ๊บตั๊บไก่ทอง ณ ตอนนี้นะคะ มื้อนี้ตื่นหว่างหัวค่ำพี่น้องค่ะ คิดอยากกินยำซะดีพี่น้อง ก็เลยไปเบิ่งกุ้งในตู้เย็น ยังเหลืออยู่ ก็เลยจับมายำซะ มื้อนี้ตุ๊บตั๊บบ่มีงานเด้อค่ะพี่น้อง หยุดพัก 2 มื้อ ก่อนที่สิไปอีเวนต์นะคะ ก็เลยมาพักอยู่ชลบุรีค่ะ ขอบคุณการต้อนรับของพี่สาวนะคะ ที่ให้การต้อนรับอย่างดี การอยู่การกินบ่ให้ขาดพี่น้อง มา บัดนี้เฮามายำกันเลย ใส่วัตถุดิบที่เฮาเตรียมไว้นะคะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นบักพริก กระเทียมโทน น้ำตาล ผงชูรส ปรุงให้มันสะใจไปเลยค่ะพี่น้อง ข้อสำคัญนะคะ ข้อสำคัญ บักนาวนี่เป็นบักนาวสดเลยพี่น้อง เอามาจากสวนเลยค่ะ บีบเอาสดๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ สูตรของเฮาก็สิใส่ปลาร้าพร้อมพี่น้องค่ะ เพราะว่าโหยหาปลาร้าซะเหลือเกินค่ะ ยำก็ต้องใส่ปลาร้าค่ะ ผู้ใดบ่มักก็ซ่างค่ะ แต่ว่าข่อยมัก โคเลโคเลโคเลตามสูตรเจ้าของแล้ว ใส่วัตถุดิบที่เตรียมไว้ มีกุ้งสุกแล้วก็กุ้งสด แล้วก็อีหยังก่อนนี่ อีหยังก่อนนี่ เล็บมือนางค่ะพี่น้องค่ะ เอาให้สะสมใจไปเลยพี่น้อง คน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  แล้วก็สมุนไพรพี่น้องค่ะ ขาดบ่ได้เพื่อความหอม เพื่อความเป็นยำ ขาดสมุนไพรซุมนี่บ่ได้พี่น้องค่ะ คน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  คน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  ได้ที่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็จับมาซิมเลยค่ะพี่น้อง แซ่บตัวละพี่น้อง แซ่บคือจังว่านี่แหละพี่น้องค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วเราก็เทใส่จานค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ย สีสันน่ารับประทานซะเหลือเกินค่ะ แสงอาจสิบ่สวยปานใดพี่น้อง เพราะว่าถ่ายยามมื้อคืนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ของจริงแซ่บคัก มาฟังเสียงตอนกินกันเลยค่ะพี่น้อง
พี่น้อง ยำกุ้งสด กุ้งสุกแบบทูโทนนะคะ แล้วก็มีหยังเกาะ เอิ้นหยังก่อน
เล็บมือนาง
เล็บมือนาง ตีนไก่ค่ะพี่น้อง มา เอาแรกเขาจะมากินยำก่อนค่ะ จะมากินยำก่อนนะคะ กินยำเล็บมือนางนะคะ นี่กุ้งค่ะ เอาหางออกก่อนดอกเนี้ยนะ มันจังบ่เป็นอุปสรรค แล้วก็ดิบนะจ๊ะ นี่ค่ะ มาค่ะ โอ๊ย ผักคือห่อน้อยแท้ หวานมาก ฟินมาก ต่อไปปลาเผานะจ๊ะ ผักอันนี้ห่อไปนะ มากินตาเลยพี่น้อง พี่น้องมักส่วนใดของปลา ก็ข้อยมักตา เนี่ย น้ำจิ้มนี่ข้อยก็มักซีฟู้ดค่ะพี่น้อง เดี๋ยว นี่ได้ ได้ ได้ นี่คือผักนะคะ สุดๆ ของผักนะคะ แซ่บแฮง แซ่บทุกอย่างพี่น้อง